ครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตัว ปรับแรงดันตัวนี้ไปแล้ว ก็ปรากฏว่าตัวปั๊มน้ำ ตัด ปกตินะครับ ตัด ตัดแบบ น้ำก็โอเค น้ำก็ไหลเข้าบ้าน นะครับ ไหลเข้าไหลเข้าก็ใช้น้ำได้ปกติ แต่พอ บางครั้งเนี่ยอยู่ดีๆ น้ำก็เลยหยุดไหล ผมก็เลยมาดูว่า เอ๊ะ มันตัวนี้มันก็ ไม่น่าจะเกี่ยวแล้ว เพราะมันเป็นตัวใหม่แล้วมันเป็นตัวปรับ แต่ทำไมน้ำมันถึงได้หยดไหล ผมก็เลยมา ดูตรง ปั๊มน้ำตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ มาดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่า น้ำที่มันไม่ไหลอ่ะ ผมมาฟังใกล้ๆนะครับ เห็นตัวมอเตอร์ตัวนี้ไหมฮะ มอเตอร์ตัวนี้มาดังเสียงฮือเหมือนมันเบามากอ่ะ คือ มันไม่ทราบว่าตอนนี้คุณจะได้ยินเปล่า คือแต่มันเบามากเลยครับ ตอนนี้ผมก็เปิดอยู่นะครับ มันเสียงฮือ เบามาก คือเหมือนกับมันไม่เดินนะแต่มันมีกระแสไฟเข้าไปตัวมอเตอร์นะครับ แต่มันไม่เดิน อันนี้ผมเลยมันลองมาเช็คดูว่า สาเหตุเป็นมอเตอร์เสียไหม ถ้าเป็นมอเตอร์ไม่เสีย มันก็ต้องเป็นตัว capacitor ซึ่งมันอยู่ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่า ถ้ามอเตอร์ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนตัวข้างหลัง ข้างหลังมันจะมีลักษณะเป็นเขี้ยวเหมือนกับให้ไขควงหรืออะไรหมุนได้ ถ้ามันหมุนแล้วมันขยับได้ก็แสดงว่า มอเตอร์อาจจะไม่เสีย อาจจะนะไม่เสีย เราก็มาดูตัว capacitor ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันอยู่ในกล่อง เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูทีหนึ่ง เดี๋ยวลองเช็คดูก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตดับ ปิดสวิตช์ตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ เนี่ยมันก็ดังร้อนมากเลยเนี่ยฮะ จับแล้วมันร้อนมาก มันไฟมันเข้าแต่มันไม่หมุนมันร้อน เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ครับ โอเคปิดสวิตช์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาหมุนมอเตอร์ได้ว่ามอเตอร์มันยังขยับได้ดีปกติไหม นะครับถ้าขยับได้ดีก็น่าจะสันนิษฐานว่ามอเตอร์อาจจะไม่เสีย เราก็มาดูตัว capacitor ในกล่องนี้อีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวลองเอาเดี๋ยวผมจะไปหา ไขควงลองมาขยับดูตรงข้างหลังนะมันจะมี คล้ายกับเป็นตัวให้ ขยับได้ฮะมันเป็นคล้ายกับเป็นรอยให้สามารถใช้ไขควงนะฮะ ไขควงปากแบนเนี่ยขยับดูว่ามอเตอร์ มันหมุนได้ไหมถ้ามันหมุนได้ก็ลองมาดูตัว capacitor นี่อีกทีหนึ่งครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปทดลองตัวมอเตอร์ดูก่อน ผมแยกไปเอาเครื่องมือก่อนนะครับไปเอาไขควงปากแบนก่อน ครับเดี๋ยวผมจะมา test ตรงมอเตอร์ตัวนี้นะครับว่า มันยังหมุนได้อยู่เปล่านะครับถ้าหมุนได้มันไม่น่าจะเสียนะครับ ขออนุญาตนิดนึงพอดี พื้นที่ตรงนี้มันจำกัดมันติดถังน้ำตรง 2,000 ลิตรในนี้ มันก็เลยถ่ายทำได้ยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีคล้ายกับว่าเป็นส่วนของริมที่มันสามารถจะเอาไขควงปากแบนเนี่ยเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ลองหมุนดูนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นใบพัดข้างในมันหมุนไหมครับ อาจจะสังเกตยากนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นปะ นะครับ แสดงว่ามอเตอร์มันก็ยังไม่น่าจะเสียนี่ครับ ฮะมันยังหมุนได้อยู่ นะครับ คือถ้ามันเสียผมไม่แน่ใจว่าอาการเสียมอเตอร์นี้จะมันมีหลายลักษณะแต่นี่ผมสันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่น่าจะเสียนี่เห็นมันหมุนได้นะครับ เนี่ยตัว test มอเตอร์ง่ายๆนะครับ งั้นเราไปดูตัว อื่นตัว capacitor นี่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ครับเรามาลอง test ตัว capacitor นี่ดูนะครับว่าเสียไหม เวลาทำอะไรเกี่ยวกับตัวปั๊มน้ำต้องระวังนิดนึงนะครับให้สับสวิตช์ไฟลงก่อนนะครับ เพราะมันจะมีปัญหาเรื่องของความแรงดันกระแสไฟซึ่งอาจจะมี มันเป็นอันตรายได้นะครับ ควรจะสับสวิตช์ลงทุกครั้งนะครับอันนี้ผมสับแล้วแล้วลองมาถอดตัวนี้ดูนะครับ ตัว capacitor นะครับ ตัว capacitor นี้ก็ถอดก็ตามสายก็พยายาม ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับเวลาคุณถอดออกเวลาใส่เข้าจะได้ ไม่ผิดพลาดเรื่องการจำของสาย ตัวนี้นะตัวนี้มันขาอีกขาหนึ่งของ capacitor นะครับนี่ครับ ครับเห็นไหมครับ ถ่ายลำบาก capacitor นะครับ เนี่ยมันมาติดกับตัวนี้มันจะมีตัวล็อกตัวนี้ล็อกระหว่างสายตัวที่เข้ามอเตอร์ซึ่งจะเข้ามอเตอร์แล้วก็เข้า capacitor นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเอา ตัวหางปลาตัวนี้ออกนะครับ โอเค เราหาหางปลาออกใช้ครีมปากเนี่ยครีมเล็กๆเนี่ย บีบมันลงไปนะครับบีบตรงตัวหางปลา บีบลงไปครับ บีบนะครับบีบตัวหางปลา มันจะเป็นหางปลาแบบนี้บีบเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาเห็นไหมครับมันก็จะหลุด นะครับหางปลาตัวนี้ มันจะหลุดออกมาเป็นสาย นะครับ ก็จำตัวสายไว้ให้ดีนะครับว่า มันต่อและสายยังไงถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้นะครับสายนี้มันเข้าตรงไหนยังไงนะครับ เรามาดูอีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่งนี่ครับคือสายสีแดง อันนี้ก็มันก็จะเชื่อมกับไอ้ตรงนี้แต่มันไม่ได้เชื่อมอยู่กับหางปลานะครับ มันมาใส่เข้ากับไอ้สาย จำที่มันน่าจะเป็นสายที่เข้ามอเตอร์เข้ากับตัวสวิตช์เลย ตัวตัดสวิตช์นะฮะ มาเข้าตัวนี้ครับนี่ครับเห็นไหม ครับ อีกสายหนึ่งจะเข้ากับ ตัวตัดนี่กันเลยเนี่ยตัวตัดอัตโนมัติของตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เห็นปะสายสีแดงนี่ครับ นี่ฮะมันออกมาจากตัว capacitor นะครับ แล้วก็แกะออกนะครับ ไม่ทราบจะเห็นไหม อาจจะต่ำไปเปล่าเดี๋ยวผม เอาสูงกว่านี้ ครับ อันนี้คือตัว capacitor ที่ถอดออกมานะครับ เป็น capacitor นี่ของวิซูเลยนะครับ เวลาเราจะไปซื้อค่าตัวนี้ฮะต้อง ดูด้วยนะครับมันจะมีค่าของมัน ตัวนี้ก็คือ 6.0 ไมโครนะครับนะฮะ เราต้องไปเอาตัวนี้ค่าตัวนี้ไปดูให้ทางร้านหรือไม่ก็ ซื้อมาให้ถูกต้องกับตัว เดิมของมันค่าของมันนะครับ นะ นี่ครับ ครับ อันนี้คือตัว capacitor นะครับตัวที่ซื้อมาแบบราคาถูก นะครับ ค่ามันคือ เท่ากันนะครับค่ามันต้องเท่ากัน6ไมโคร นะครับ6ไมโคร ครับ อันนี้สายมันนี่มันไม่ใช่สายสีดำเส้นสีแดงเส้นนะครับสีดำเส้นสีแดงเส้นมันจะเป็นสีดำทั้งสองเส้นนะครับ ก็ที่ผมบอกไว้ว่า เราควรจะถ่ายรูปไว้แล้วเวลาเราจำสายเนี่ยเราจะได้เข้าได้ถูก ไม่ต้องไปจำสีมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไป มันจะมีลักษณะ ใส่เข้าไปตามรูปเลยนะครับมันจะมีตรง ที่ยึดน็อต เป็น คล้ายกับเป็นเหลี่ยมรู เล็กๆนะครับ ใส่น็อตยึดกับไอตัวกล่องอันนี้นะครับ ส่วนสายนี้ผม จำเรียบร้อยนะครับ สายนี้จำเรียบร้อยนี้ ตัวสายเนี่ย นะครับ เราเอามาใช้ใหม่ได้นะครับ เราใช้ไขควงเนี่ยบีบให้มัน ให้ตัว ที่จะเขาเรียกตัว กิ๊บข้างในนี้ฮะให้มันอ้าออกนะครับ ให้มันอ้าเท่าที่จะอ้าได้เสร็จแล้วเราก็เอาสายไฟนี่ครับ สายไฟเนี่ย ใส่เข้าไปทั้งสองเส้นนะตามที่เราถอดมา เดิมที่เราถอดมายังไงก็ใส่เข้าไปอย่างนั้น ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ ใช้คีมเนี่ยหนีบเข้าไปแรงๆนะมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปพันสายไฟ หรือใช้กิ๊บของมันเนี่ย มันยังสภาพกิ๊บก็ยังไม่เสียหายอะไรนะครับก็สามารถหนีบสายไฟได้ นะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งก็คือค่อย พันด้วยผ้าเทปนะครับ ผ้าเทปอันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยเดี๋ยวเราผมจะใส่เข้าไปในกล่องนะครับ ตัว capacitor นะครับ เห็นไหมแล้วก็ยึดน็อต มันจะมีน็อต รูเดิมมันแล้วก็ พันสายไฟ ให้เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บสายไฟเข้าไปในกล่อง ครับ อันนี้คือเสียงมอเตอร์ นะครับที่มันทำงานปกติแล้วมีตัดมีปิดมาเปิดนะครับ เราไปดูน้ำ ลักษณะของน้ำที่มันไหล ปกติไหมอันนี้คือมันตัด นะครับลองไปดูน้ำครับไหลไปฮะน้ำไหลปกติแล้วนะครับ น้ำมันไหลแรงนะครับ น้ำก็ไหลแรง ไหลแรงนะครับอันนี้ เปิด น้ำไม่ได้หยดไหลนะครับก็แสดงว่า ตัวมอเตอร์ไม่เสีย นะครับเสียที่ตัว capacitor นะครับ โอเคนี่ครับก็ไหลได้ตลอด รดน้ำต้นไม้เลยครับโอเค โอเค น้ำก็ ไหลไม่ นะครับ ไม่ได้หยดไหลเมื่อแต่ก่อนใช้ไปแล้วก็น้ำก็หยดไหลนะครับ คือมอเตอร์มันไม่ทำงานนะครับ โอเคน้ำ
ครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปอื่นๆซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อไปด้วยครับผมขอบคุณมากครับ